สวัสดีค่ะพบกับเสรีวงศ์มณฑาในรายการเรื่องลับมากที่ Nation ที วีช่อง ยี่สิบสอง นะคะเรื่องไม่ลับเราไม่คุยค่ะวันนี้เรื่องลับที่เราอยากจะคุยก็คือว่าสถานการณ์ของร่างรัฐธรรมนูญฉบับไอลอจะเป็นเช่นไรและจะส่งผลกับ การเมืองไทยอย่างไร คนที่จะมาคุยให้เราฟังนั้นก็คืออาจารย์ Amorn Wanichwiwatana ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์และท่านผู้ชมครับ
ขอเริ่มต้นอย่างนี้เลย ข้อความสำคัญของไอลอเขาเขียนว่าห้ายกเลิกห้าแก้ไข
ครับ
มันคืออะไรบ้างคะ
ก็ถ้าถ้าพูดโดยภาพรวมนะฮะจริงๆแล้วทั้งหกร่างรวมไปถึงไอลอเป็นเจ็ดร่างเนี่ย
เป็นเจ็ดร่างค่ะ
ส่วนใหญ่เหมือนกันอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องการตั้งสสร
อ่าฮะ
ซึ่งโดยโดยส่วนตัวเนี่ยผมเองก็ต้องเรียนด้วยความเคารพว่ารัฐธรรมนูญเราใช้มาเพียงสองปีสองปีนิดๆเองนะฮะท่านอาจารย์แล้วเรายังไม่ได้เห็นผลอะไรชัดเจนวันนี้ก็มองว่ารัฐธรรมนูญมันเหมือนกับอะไรที่ต้องแก้ง่าย
ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจความคิดตรงนี้นะฮะว่าทำไมมีนักวิชาการบางกลุ่มรวมไปถึงนักการเมืองก็คิดอย่างนี้แล้วก็รวมไปถึงที่เขาจะแก้ทุกมาตรา
อันนี้ไม่ไหวนะคะ
แล้ว ฮะไม่ไหวแล้วก็รวมไปถึงการยกเลิกองค์กรอิสระ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะไปร่างกฎหมายบางบางองค์กรแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วโดยข้อเท็จจริงก็คือถ้าร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยอย่างรุ่นที่เราทำมีอยู่สิบฉบับเพราะนั้นการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ก็จะต้องไปร่างใหม่ทุกฉบับ คือคือจะบอกว่ายกเว้นแล้วก็มันทำไม่ได้ครับเพราะมันเป็นกฎหมายประกอบ
อืม ค่ะ ค่ะ
รัฐธรรมนูญครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นเขายกเลิกอะไรห้าข้อคะ
ครับ อ่ายกยกเลิกยกยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะถ้าถ้าพูดโดยภาพรวมเนี่ยก็คือเรื่องขององค์กรอิสระ
อ่ายกเลิกองค์กรอิสระ
ฮะฮะผมอาจจะพูดไม่ได้ครบทั้งหมดนะฮะแต่ว่าก็เล่าให้ท่านอาจารย์ฟังว่าแล้วรวมไปถึงเรื่องของระบบการเลือกตั้งอะไรแบบเดิม
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วก็เรื่องของท้องถิ่นเท่าที่จำได้นะฮะ
ค่ะ
ระบบการเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งอยากจะให้มาจากประชาชนโดยตรงให้ยกเลิกระบบที่เคยมีอยู่ในอดีตอะไรต่างๆครับครับเขาก็พยายามจะเสนออะไรหลายๆอย่าง
อ๋อเหมือนที่เราเคยพูดเลือกตั้งผู้วงผู้ว่าอะไรแบบนั้นเลย ค่ะ
นะฮะแล้วรวมไปถึงเรื่องของระบบการเลือกตั้งเลิกสวเลิกอะไรด้วยซึ่งตรงนี้เลิกสวด้วย
มันเหมือนเขาจะเอาระบบประธานาธิบดีมาใช้เลยนะถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ
คือเอ่อจริงๆแล้วมองอย่างนี้ก็ได้ครับอาจารย์เพราะว่ามันกลายเป็นว่าหลายๆเรื่องเวลานี้เนี่ยถ้าผมพูดตรงไปก็ต้องขออภัยเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของรัชกาลปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้ทำไมเขาคิดจะ set zero องค์กรอิสระองค์กรอิสระตอนนี้มันมีปัญหาอะไรยังไงทำไมเขาคิดจะ
ครับ
set zero
คือผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นสิ่งที่ผมคิดในใจไหมนะครับอาจารย์เพราะว่าในส่วนของคดีความต่างๆเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าคนที่อยู่ทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าก็แล้วกันเนี่ยมันมีคดีความที่เกี่ยวเนื่องในหลายๆกรณีทั้งเรื่องของการเมือง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องอาจจะมีโยงไปถึงเรื่องในอดีต
ค่ะ
ของคนที่อาจจะอยู่เบื้องหลังของคนที่กำลังนำอยู่ในวันนี้ก็ได้ซึ่ง
ค่ะ
ถ้าพูดกันตรงๆก็คือคนที่เคย มีปัญหาทางการเมืองกับประเทศเรา
ฮะ
ในอดีต
ฮะ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยกฎหมายปัจจุบันเนี่ยมันไม่คุ้มครองเขา
ค่ะ
ก็พูดง่ายๆคือลงโทษเขาอยู่ เพราะฉะนั้นการแก้กฎหมายเนี่ยมันอาจจะมีผลส่งผลได้
อืม
เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าการที่เขาจะไปแก้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไปสุดซอยหรือแค่กลางซอยหรืออะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีคนที่เขากล่าวหานะฮะอันนี้ต้องถามว่าอาจารย์เห็นด้วยไหมเขากล่าวหาว่าถ้าทำตามที่ไอลอเสนอเนี่ยนะครับ
ครับ ครับครับอาจารย์ ครับครับ
เราบรรดาคนที่หนีไปต่างประเทศจะกลับมาได้อย่างลอยนวลคนที่ทุจริตก็ดีคนที่ผิดมาตรานั้นมาตรานี้จะกลับมาได้เหมือนกับนิรโทษกรรมสุดซอยที่มันแฝงอยู่ในการแก้ครั้งนี้อันนี้จริงไหมคะ
มันมันมีความเป็นไปได้สูงมากครับเพราะต้องเรียนท่านอาจารย์อย่างนี้ว่าเนื่องจากอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตอนต้นเนี่ยว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญผมยกตัวอย่างนะครับ
อืม
กฎหมายประกอบว่าด้วยกกตก็เป็นเรื่องการเมืองแล้ว
ค่ะ
กฎหมายประกอบว่าด้วยปปชเนี่ยสำคัญมากคดีอาญานักการเมืองแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญเองซึ่งเขาก็ไม่ค่อยชอบนัก
ค่ะ ฮะ
ที่ผ่านมาเขาก็มองเอ๊ะศาลรัฐธรรมนูญเหมือนจะเข้าข้างรัฐบาลเข้าข้างจริงๆแล้วท่านก็มีความเป็นอิสระอยู่พอสมควรนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าแค่
ค่ะ
สี่ห้า เรื่องเนี่ยไม่ต้องไปรวมกรรมการสิทธิ์ไม่ต้องไปรวมผู้ตรวจการแผ่นดินหรืออะไรที่มันจะมีอีกเยอะมาก
ฮะ
แต่เอาเฉพาะหลักๆอย่างปปชกกตนะฮะรวมไปถึงเรื่องของคดีอาญานักการเมืองเนี่ยถ้าสมมุติว่าร่างรัฐธรรมนูญใหม่ยังไงยังไงก็ต้องร่างใหม่
ฮะ
เมื่อร่างใหม่เนี่ยก็หมายความว่าของเดิมกำหนดโทษอย่างไรเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาจะเข้าไปร่างใหม่หรือสสรเนี่ยซึ่งถ้ามาจากการเลือกตั้งยังไงยังไงครับท่านอาจารย์ก็ต้องมาจากการเมืองเพราะฉะนั้นใครระดมคนได้มากกว่า
ค่ะ
ก็มีโอกาสจะส่งคนมาเป็นสสรได้มากกว่า อันนี้ผมพูดตามเนื้อผ้าจริงๆอย่างนี้ครับ
อันนี้กระบวนยุติธรรมน่ากลัวนะเพราะเขาชอบพูดอยู่เสมอเลยว่า
น่ากลัวมาก ครับ
ต้องการให้ตุลาการมีอิสระ
ฮะ
อันนี้แปลว่าถ้าเราอ่านระหว่างบรรทัดเนี่ยเขากำลังมองว่าตุลาการของเราไม่เป็นอิสระเหรอคะ
ก็เขาคงมองในทัศนะของคนที่ไม่ได้ประโยชน์คือคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมาก
อืม
ก็เพราะว่าตัวเองได้ประโยชน์แต่ว่าพอตัวเองรู้สึกเสียประโยชน์เหมือนกับการที่มุ่งจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็เรียนด้วยความเคารพตั้งแต่หลายๆครั้งที่มีคนมาถามผมบอกว่าผมมองไม่เห็นประโยชน์ที่ประชาชนอย่างท่านอาจารย์อย่างผมเนี่ย ซึ่งอาจจะมีอคติเพราะผมเป็นคนร่างเป็นโฆษกด้วยแต่ก็พูดโดยความตรงไปตรงมาว่าก่อนที่เราจะปล่อยร่างรัฐธรรมนูญมาให้ประชาชนทำประชามติเนี่ยเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเลยนะฮะ
ฮะ
ทางคสช.ตั้งพวกเราทั้งอาจารย์มีชัยยี่สิบเอ็ดคนรวมกันทั้งหมดเนี่ยเรามาด้วยความเป็นนักวิชาการคือทำตามหน้าที่ความรับผิดชอบผมอาจจะพอได้ภาษาอังกฤษบ้างได้เรื่องของเอ่อความรอบรู้ในเรื่องการเมืองทางรัฐศาสตร์ก็เข้ามา
ค่ะ
บางคนเก่งกฎหมายก็เข้ามาเราก็ทำเต็มที่
อืม
แล้วเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเอาอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไป คสช.ยืนยันได้ครับไม่เคยมีการแทรกแซงเพราะฉะนั้นมันยังไม่มีอะไรที่มองเลยว่าประชาชนจะได้อะไรจากการแก้รัฐธรรมนูญในคราวนี้
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่าหลายคนแม้ไม่ได้อ่านรัฐธรรมนูญทั้งหมดนะคะแต่คงมีความพอใจเรื่องที่ว่าคดีทางการเมืองทั้งหลายที่มีการทุจริตทุจริตเนี่ย
ครับ ครับครับ ครับครับ
ไม่หมดอายุความอันนี้เราชอบนะฮะ
ครับ เราชอบแน่นอนแน่นอนครับ
ใช่ ใช่แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าเขาหนีไปเนี่ยเราสามารถสอบสวนทวนความได้โดยที่ลับหลังเขา
ถูกต้องครับ
อันนี้แหละเป็นสิ่งที่คนรู้สึกว่ามันใช่เลย
ใช่ฮะ
สมกับที่เรียกกันว่าชุดปราบโกงนะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
ครับแล้ว แล้วแล้วก็ไอลอเนี่ยเท่าที่จำได้รู้สึกเหมือนกับอาจจะไปก้าวล่วงในเรื่องคือถ้าพูดถึงทุกมาตราเนี่ยมันก็อาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของทางนักการเมือง
เอาละเรื่องนี้ต้องขยายเลยล่ะค่ะว่า
ตรงนี้แหละ โอ เคครับ
ไอ้เรื่องคุณสมบัติของคนที่จะเข้ามาเป็นสสรหรือจะมาทำอะไรต่างๆที่ปัจจุบันนี้มีห้ามไว้แต่เขาลือกันเป็นความลับหรือเปล่าไม่ทราบว่าถ้าทำตามไอลอแล้วเนี่ยคนที่ต้องห้ามจะไม่ต้องห้ามอีกต่อไปค่ะ มีคนพูดกันว่าถ้าถ้าทำตามที่ไอรอไอลอร่างมาเนี่ย คนที่ถูกเว้นวรรคก็ดีคนที่ต้องคดีก็ดีจะได้ประโยชน์จากการแก้ตามที่ไอลอเสนออันนี้ขออาจารย์ขยายความหน่อยเถอะค่ะมีใครจะได้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ก็คือถ้าถ้าแม้นว่าเขาเป็นอย่างที่ท่านอาจารย์พูดจริงๆนะครับ
ค่ะ
เมื่อมีการตั้งสสลแล้วก็กำหนดคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามโดยที่ยกเว้นนู่นนี่ตาถ้าถ้าไม่ได้ยึดตามรัฐธรรมนูญเรานะครับเพราะว่าเขาอาจจะมองว่ารัฐธรรมนูญเราเป็นอุปสรรคไปกำหนดอย่างงู้นอย่างนี้
คนนั้นมาไม่ได้คนนี้มาไม่ได้
ฮะฮะ พอเขาไปแก้ยกตัวอย่างง่ายๆว่าที่ถูกห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมือง โดนกันเยอะมากเลยนะครับ
อ่า
บรรดาตั้งแต่ผมพูดตรงๆอย่างสสเด็กๆในพรรคไทยรักษาชาติอย่างเงี้ย
อ่า
นะฮะหรือพรรคพรรคอนาคตใหม่ในอดีตอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่อยากระบุตัวบุคคลแต่ว่าจะเห็นได้ว่าเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ยุติบทบาททางการเมืองเพราะว่าหลายๆคนในขณะนี้เวลามีการเลือกตั้งท้องถิ่นที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยไอ้เรื่องจะไปไล่ไปโหฮาเขานี่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวไปแต่ว่าก็จะเห็นบทบาทเขาว่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งบทบาททางการเมือง
ค่ะ อ่า อ่า
แม้ว่าจะถูกห้าม
อ่า
ในการเข้ามายุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองซึ่งเวลานี้เนี่ยทางกกตเองก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ
ค่ะ
ก็อาจจะมีการดำเนินคดีหรือว่าต้องมีการหารือกันว่าจะเอาอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
อ่าเดี๋ยวก็นิติสงครามอีกแล้วนะ
ครับนิติตุลาการพิวัตรนิติสงครามอะไรก็ว่ากันอย่างนี้ครับเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่อาจจะเปิดช่องให้คนจำนวนหนึ่งเข้ามาได้ครับ
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นก็ เอาละเรื่องการรับเงินจากต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งมูลนิธิ
ครับ
ของโซรอสเนี่ยนะคะที่เขาเรียกกันว่า
ครับครับครับ
Open Society Foundation เนี่ย
ครับครับ
อันนี้ถ้าเรารับเงินจากต่างชาติมา เรามีสิทธิ์เสนอร่างรัฐธรรมนูญไหมคะ
คือคือผมเข้าใจประเด็นที่อาจารย์ถามแต่ว่าเขาก็เลี่ยงบาลีนิดหนึ่งเขาก็มองว่าไอ้เรื่ององค์กรเขาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสื่อเป็นเป็นคล้ายๆตัวกลางเท่านั้นเขามีหน้าที่ในการ
ไม่ใช่ผู้ร่าง
ฮะมีหน้าที่ในการไปรวบรวมความคิดเห็นของคนนู้นคนนี้มาแล้วก็เอาอาจจะอาจจะมีเทคนิเชียนอยู่แล้วก็ช่วยกันนำเสนอแล้วให้ประชาชนตอบที่ว่าเห็นด้วยเรื่องนี้เห็นด้วยไหมแล้วก็มาประกอบเป็นร่างรัฐธรรมนูญมา
อ่า
แล้วเขาก็อ้างว่าเนี่ยคือร่างของประชาชนแต่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์เพราะว่าดูแล้วเนี่ยไม่มีเงินบาทเลยนะฮะมีแต่ดอลลาร์ทั้งนั้นเลยซึ่ง
อ่า
โอ้โหมันสามสิบเท่าของเงินบาทไทย
พี่เองก็โพสต์ในเฟซบุ๊ก
น่ากลัว
นะว่าเขาเรียกว่าเป็นร่างของประชาชนพี่ก็ถามว่าแล้วพวกเราที่ไม่เห็นด้วยนี่เราไม่ใช่ประชาชนนะคะ
ครับ ครับ คือคือ
ตกลงประชาชนคือเขา
ฮะ
แล้วเราอะคะ
คือบ้านเราเนี่ยนิดนึงอาจารย์ครับผมผมเองก็พูดโดยภาพรวมไว้เวลาใครมีอำนาจเนี่ยคนเก่งจะเหลือครึ่งเดียวทั้งนั้นเลยอันนี้พูดแบบพูดแบบสนุกสนุกนะฮะแต่เขาจะมองแบบนี้ว่าในโลกนี้เนี่ยคนเก่งก็คือคนที่แวดล้อมตัวเขาอยู่แค่นั้นเองเขาจะขีดวงแคบมาก
ฮะ ถ้าเราอยู่ตรงกันข้ามเราไม่ใช่คนเก่งแล้วใช่ไหมคะ
มันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่คนดีด้วยครับบางที <laughs> น่ากลัวมาก
พี่เองก็โดนค่ะนะคะ
ครับอาจารย์
ประวัติการเรียนที่มีมานี่ไม่มีความหมายอะไรเลยเรากลายเป็นคนโง่ในสายตาของเขาและเป็นคนชั่วด้วย
ครับครับ ใช่ ใช่ครับ เป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับการพัฒนาประเทศเราอย่างยิ่งครับ
อ่า ทีนี้การที่เขารับเงินตรงนี้เนี่ยเราจะถือว่าเป็นการปล่อยให้ต่างชาติแทรกแซงการเมืองไทยและตีความกันได้ไหมคะ
มันตีความได้ครับถ้าถ้ามันมีหลักฐานพอที่จะมองออกว่าการรับเงินเนี่ยเอาไปใช้จ่ายอะไรอย่างเช่นเงินเดือนของผู้จัดการเนี่ยได้เดือนละเท่าไหร่
ค่ะ
นะมันมันสมเหตุสมผลไหมแล้วก็กิจกรรมที่ทำรายรับรายจ่ายแต่ว่าผมมองว่าถ้าเขามีการแจ้งทำงบดุลทำอะไรชี้แจงชัดเจนก็ไม่มีปัญหาแต่ก็ต้องเปิดกว้างให้มีคนตรวจสอบได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคุณเป็นองค์กรสาธารณะเนี่ยคุณต้องพร้อมที่จะให้การตรวจสอบเพราะผมดูแล้วลักษณะการทำงานเนี่ยมันไม่น่าจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะนะครับแต่ว่าองค์กรที่ให้เงินมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าคืออย่างที่เล่าอาจารย์ฟังว่ามันเป็นดอลลาร์
ค่ะ
มันไม่ใช่เงินบาทเพราะนั้น
แล้ว เราจะตีความว่าเป็นการขัดรัฐธรรมนูญได้ไหมคะกรณีนี้
มันมาเยอะ ก็ก็คือถ้ามองว่าเรื่องนี้ไปโยงกับ ความเป็นมูลนิธิเป็นองค์กรมันต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ค่ะ อ่าฮะ
มันต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการที่คือมันมันต้องเป็นผลประโยชน์เพื่อสาธารณะจริงๆฮะ
มันต้องไม่มีการชี้นำใช่ไหมคะว่าจะร่างรัฐธรรมนูญแบบไหน
ครับ ถูกต้องครับแล้วยิ่งถ้าไปพัวพันกับพรรคการเมืองถ้าพิสูจน์ได้
อ่า ค่ะ
พรรคการเมืองเข้ามาครอบงำยกตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
หรือมีใครมาชี้นำเนี่ยมันก็จะเข้าข่ายข้อผิดพลาดที่เป็นลักษณะต้องถึงแม้แม้ว่าพรรคการเมืองนั้นจะจะมีสภาพใดก็ตามก็ต้องถูกเข้าหายุบพรรคการเมืองได้เพราะว่ามีมีการไปคือพูดง่ายๆไปครอบงำหรือว่าไปมีเงินทุนหรืออะไรก็ตามที่เข้ามา
โอ้โห อ่า ปล่อยให้ต่างชาติมาแทรกแซงอ่า
ฮะฮะไปอยู่ในอานัตอะไรของเขา
ถามอาจารย์เป็นหมอดูให้หน่อยนะคะ
ครับครับ ครับอาจารย์ครับ
คิดว่าร่างไอลอจะผ่านไหม
คือมองได้หลายแง่แต่แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผ่านหรือไม่เนี่ยอยู่ที่สวด้วยนะครับแล้วแล้วผมก็มองว่าจะได้สวถึงแปดสิบสี่เสียงเนี่ย
อืม
ในในร่างรัฐบาลกับร่างฝ่ายค้านเนี่ยผม ผมคิดว่าพอไปได้
พี่ว่าได้นะเพราะเพราะว่าพวกเขาเองบอกว่าร่างฝ่ายค้านและร่างรัฐบาลเนี่ยเขายินดีที่จะรับ
พอไปได้ครับ ครับ
แต่เห็นพลังประชารัฐและสวนั้นจำนวนหนึ่งพูดชัดเจนว่า
ครับ ครับ
ไม่เอาร่างของไอลอแน่
อ่าอ่า ก็มีบางส่วนผมมีโอกาสได้คุยกันแต่ว่าไม่ได้เป็นล็อบบี้กันนะฮะเพราะว่าผมอาจารย์ก็คงทราบว่าเราเป็นกลทเนี่ยคนพวกนี้ก็คือสนชในอดีตหลายคน
ๆอ่า ใช่ใช่
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีบ้างเป็นอะไรซึ่งเราคุ้นเคยกันอยู่บางทีเขาสงสัยอะไรบางทีเขาก็ยกหูมา
ค่ะ
เขาก็เขาก็หวาดหวาดหวั่นนะฮะผมก็บอกพี่ถ้าเป็นผู้แทนปวงชนแล้วเนี่ยพี่ต้องไม่กลัวแรงกดดันอะไร
อ่าอ่าอย่ากลัวโดนด่า
พี่ ฮะพี่อย่าไปกลัวทัวร์ลง
นะ
พี่ยังไงพี่ก็ต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนเขาก็มาขอบอกว่าถ้าพี่จะงดออกเสียงเนี่ยมันจะน่าเกลียดไหมเพราะหนึ่งก็คือเขาก็เกรงใจรัฐบาลเพราะว่าวิปรัฐบาลก็บอกมาแล้วว่าจะรับ วัดอาจจะหนึ่งสองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะของรัฐบาลของฝ่ายค้านหรืออะไรแต่ไอลอเนี่ยไม่มีคนพูดถึงแต่ผมก็แนะไปบอกว่าก็แล้วแต่พี่ถ้าถ้าพี่กลัวสื่อบางสื่อเนี่ยเขาชอบที่จะก๊อปปี้ชื่อแล้วไปประจาน
อืม อืม
ว่าวันนี้เนี่ยใครลงมติรับไม่รับกี่คนชื่ออะไรบ้างอย่างเงี้ยก็แล้วแต่พิจารณาแต่ถ้าถ้าการงดออกเสียงมันก็คือการไม่รับอยู่ดีนั่นแหละ
เอาละค่ะ
ครับครับ
ประชาชนจ้องอยู่นะคะโหวตครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะต้องขานออกมาชัดๆใครรับอะไรยังไงบ้างเพื่อประเทศชาติค่ะเอาละสำหรับเรื่องไอลอเนี่ยจะรับไม่รับแต่มีคนเขาพูดว่าอย่างนี้ รับมาก่อนแล้วไปแก้ไขในช่วงกรรมาธิการอาจารย์มองยังไงคะ
คือมีมีเสียงนี้มา
อ่าฮะ
ที่ได้ยินนะครับอาจารย์เหมือนกับว่าก็เพื่อลดแรงกดดันแต่ไอ้คำนี้เนี่ยเป็นคำที่อันตรายมากมันเหมือนกับในยุคหนึ่งที่เราเคยมีองค์กรอิสระองค์กรหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
บอกว่า เราเราต้องปล่อยผ่านไปคะแนนก้ำกึ่งมาก
อ่าฮะ
ถ้าไม่ก้ำถ้าถ้าไม่ปล่อยผ่านเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาเผาองค์กรเรา
อันนั้นแหละ
นั่นแหละครับ
สร้างเวรกรรมให้กับประเทศชาติมาจนปัจจุบัน
ซึ่งซึ่งมันไม่ใช่เป็นทัศนคติที่ถูกต้องนะครับ
ฮะ
ผมถึงบอกผู้แทนปวงชนไม่ว่าจะเป็นสสสวเลยว่าท่านทำหน้าที่ของท่านโดยอิสระเหมือนอย่างท่านประธานประธานชวนท่านก็พูดตั้งแต่ช่วงเมื่อก่อนวันที่ยี่สิบสี่ด้วยซ้ำไปบอกว่าแม้จะมีคนมาล้อมเราเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ของเราโดยอิสระ
ฮะ
เราไม่ต้องไปกลัวใคร
อย่ากลัวแรงกดดัน
ฮะเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ถามว่า เอ่อจะจะเป็นอย่างนั้นไหมเพราะว่าคนที่เขาตั้งคำถามนี้มาที่อาจารย์ถามเมื่อสักครู่เนี่ยเขาก็กลัวว่าถ้าไม่รับเนี่ยเดี๋ยวมันจะวุ่นวายเดี๋ยวมันจะอะไรผมบอกวุ่นวายก็ต้องยอม
อืม
เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่า ก็หมายความว่าคุณจะมาบุกทางอากาศทางน้ำทางเรือแล้วเพื่อที่จะเอาอย่างที่คุณต้องการให้ได้อย่างเงี้ย
นี่คือความรุนแรงแล้วนะ
นี่มันไม่ใช่ไม่ใช่ประชาธิปไตยครับ
ไม่ใช่ประชาธิปไตยมันคือความรุนแรงที่กดดัน
ครับ ครับ
อ่า
ซึ่งซึ่งตรงนี้ผมไม่เห็นด้วยครับผมผมให้ทุกคนพิจารณาด้วยวิจารณญาณตัวเอง
อ่า หลายคนก็เลยเป็นห่วงเหมือนอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดว่า
ครับ
เขากดดันแบบนี้แล้วถ้าสมมติว่าเกิดการไม่รับจริงๆเนี่ย
ครับครับครับ
มันจะเป็นกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่ก่อให้เกิดการปะทะหรืออะไรต่างๆไหม
คือผมอาจจะเป็นคนที่ เถนตรงนิดหนึ่งนะฮะถ้าถ้าพูดถึงว่าถ้าเราจะยอมประนีประนอมก็
ฮะ
ก็ก็อาจจะรับไว้ก่อนบางคนคิดอย่างนั้นแล้วก็ไปแก้ไขอย่างที่ท่านอาจารย์พูดถึงกรณีเมื่อสักครู่
ที่กรรมาธิการ
ในช่วงชั้นกรรมาธิการในวาระสอง
ค่ะ
นะแล้วก็มาพิจารณากันอีกทีหนึ่งเอาแบบหารือกันในช่วงนั้นเพราะมันจะมีระยะเวลาที่เราร่างรัฐธรรมนูญบอกว่าพอวาระแรกรับหลักการแล้วเนี่ยนะครับพอเข้าตั้งกรรมาธิการไปพิจารณารายมาตราวาระสองเนี่ยเมื่อรับแล้วเนี่ยก็ยังมีเวลาอีกสิบห้าวัน
ค่ะ
นะฮะแล้วทีนี้พอรับหลักการในวาระที่สามทีนี้แหละ ผมว่ามันจะมีดาบสุดท้ายก็คือถ้าแม้นว่ารับนะฮะ
อ่า
ร่างใดก็ตามเนี่ยมันก็จะมีสัดส่วนของสสสวรวมกันประมาณเจ็ดสิบห้าท่านถ้าตามตัวเลขเต็มสภาเจ็ดร้อยห้าสิบแต่เวลานี้มันเหลือไม่ถึงก็นับสัดส่วนเอาก็คือโดยประมาณเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ยสามารถยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ตีความได้ว่าการร่างรัฐธรรมนูญที่จะไปกราบบังคมทูลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
มันมันมีอะไรที่มันขัดต่อเงื่อนไขของการที่ประเทศเรารับได้รับไม่ได้อย่างไร
คือตอนนี้ที่เรียกร้องกันบอกว่าเอ๊ะในเมื่อมันผ่านประชามติมาถ้าจะแก้แบบมีสสรใหม่ก็น่าจะทำประชามติก่อนเขามีการเสนอกันอย่างนี้อาจารย์เห็นว่าไงคะ
ครับ คือมันเป็นการอ้างอิงของกรณีเมื่อปี หลังห้าสิบมาครับพอช่วงนั้นมันมีรัฐธรรมนูญห้าสิบแล้วก็มีคนพยายามจะแก้แบบนี้
ค่ะ
คือพอมีรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่เนี่ยคนไม่ได้ประโยชน์ก็จะพยายามเรียกร้อง
อ่าใช่
มาแก้แบบนี้แล้วทีนี้ยุคนั้นเนี่ยมีคนที่เขาก็ไม่เห็นด้วยเขาบอกเอ๊ะการแก้ของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ชอบนะ
อ่า
คุณไม่ได้ทำประชามติก็เลยไปยื่นตั้งคำถามกับศาลรัฐธรรมนูญในชุดเดิม
ค่ะ
ไม่ได้ชุดปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านก็วินิจฉัยมาแล้วว่ามันทำไม่ได้
ค่ะ
คุณต้องทำประชามติก่อนที่จะลงมือแก้เพราะว่าอย่างมาตราสองห้าหกเราเนี่ยเราเขียนไว้ชัดเจนก็เหมือนกับกลุ่มสวสสจำนวนหนึ่งในปัจจุบันที่มีมีเสียงเรียกร้องว่าอาจจะขอยื่นแล้วก็อาจจะมีเสียงทัดทานบ้างแต่ว่าเขาก็ทำในคันลองของเขา
ค่ะ
เขาก็อยากจะคู่ขนานกันไปเพื่อที่จะให้มันชัดเจนว่ามันจะได้ไม่เสียเที่ยวเพราะว่าการพิจารณาในสภาก็ทำไปในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญเขาก็พิจารณาของมันอาจจะช่วยได้เร็วขึ้นซะอีกแทนที่คุณจะไปรอเอาสามสิบวันสุดท้ายอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ระหว่างนี้เราทำไปก่อน
ค่ะ
ถูกไหมฮะก่อนจะกราบบังคมทูลเราก็ชัดเจนแล้วเราก็ไม่ต้องไปตีความกันภายหลัง
ในการจะตีตกนั้นเราอ้างเรื่องการที่เขาเองต้องการอยากจะแตะหมวดหนึ่งหมวดสองด้วยได้ไหมคะ
คือถ้าจะพูดกันตรงๆเนี่ยเราเราก็อาจจะต้องดูในชั้นเนื้อหาตรงนั้นก่อนว่าพอรับมาแล้วเนี่ย ในแง่ของรายมาตราต่างๆเนี่ยเขาลงลึกขนาดไหน
ค่ะ
แล้ว วันวันนี้จริงๆแล้ววันนี้แล้วนะฮะแต่ผมคิดว่าไอลอไม่รู้จะเข้าทันไหมเพราะว่าไอลอก็จะมีคุณจร กับกับทางคุณผู้จัดการที่เป็นผู้จัดการไอลอ
ค่ะ
ไปชี้แจง
ค่ะ
ก็อาจจะต้อง เราเรียกกันว่าถกกันตรงนั้นเลยในสภาว่า
เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ทันวันนี้
ฮะก็ต้องถามไปว่าไอ้ที่คุณต้องการเนี่ยมันก็จะได้ชัด
อ่า
ว่าคุณไม่ได้เสนอมาเลยว่าหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยคุณคุณบอกจะแก้เหมือนกับทุกมาตราเนี่ยแล้วหมวดหนึ่งหมวดสองคุณต้องการอะไร
ค่ะ
คุณพูดมาให้พวกเราเข้าใจ
อืม
แล้วก็ตัดสินกันตรงนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นธรรม
แล้วไอ้เรื่องรายชื่อที่คุณศรีสุวรรณเขาร้องล่ะคะ
ครับ ครับ
มันจะเป็นการชะลอทำให้เราต้องยุติการ พิจารณาไอลอไว้ก่อนไหมคะ
คือถ้ามันมีความเป็นไปได้ตรงนั้นนะฮะถ้าศาลรับแล้วเนี่ยโดยมารยาทก็ก็น่าจะยุติในความคิดผม
อืม อ่า
ถ้าถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญรับนะครับ
ค่ะ
พอยื่นไปแล้วศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าเอมันมีมูลเพียงพอปกติเนี่ยแม้แต่คนที่มีการชี้มูลในบางคดีเนี่ยเขาต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
นี่กฎหมายเนี่ยมันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเพราะฉะนั้นคุณจะพิจารณาไปในขณะที่คดีเนี่ยมันยังค้างอยู่
ค่ะ
มันก็ไม่เหมาะสมเพราะว่ายังไงมันก็อาจจะยืดเวลาไปหน่อยนึงเพราะเนื่องจากไม่ทันสมัยประชุมนี้เนี่ยก็ถัดไปสมัยประชุมหน้า
ฮะ คือต้องรอได้
ก็รอได้
อ่า
ฮะแล้วก็เขาก็อาจจะกลัวว่าเออฉบับนี้เนี่ยคุณก็ใช้ กำลังของคุณเนี่ยในการสมมุตินะครับมันมันจะมีการแปรยติเนี่ยเราก็มีเสียงของฝ่ายค้านซึ่งเสียงดังมากอยู่แล้วในวันนี้นะฮะเวลานายกรัฐมนตรีอยู่บนอยู่บนบัลลังก์หรือว่าอยู่ข้างบนเนี่ยเวลาใครอภิปรายเขาก็ ใช้ body language ทุกคนต้องจ้องนายกรัฐมนตรีด้วยสายตาอันแข็งกร้าวมาก
อ่า อืม
ผมคิดว่าเขาก็ <laughs> มีบทบาทที่น่าสนใจนะฮะ
ซึ่งตรงนี้มันก็เลยมีข้อกล่าวหาอาจารย์มองยังไงครับที่เขาบอกว่าไอ้ความพยายามจะยื้อเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนี้คือการยืดอายุให้กับพลเอกประยุทธ์
ไม่น่ากลัว ครับ ไม่น่าใช่ฮะคือผมคิดว่าจะเป็นรอวันที่สองธันวาให้ศาลชี้เรื่องบ้านอยู่อาศัยเรื่องอะไรก็ตรงนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าเรื่องยื้อเรื่องอะไรเนี่ยผมว่าไม่ไม่น่าจะเป็นปัญหาอย่างนั้นเลย
ค่ะ
เพราะว่าอย่างไรก็ตามตราบเท่าที่ ยังไม่มีรัฐธรรมนูญใหม่ คุณประยุทธ์จะลาออกคุณประยุทธ์จะถูกอัปเปหิยังไงแล้วก็มีคนเสนอกลับเข้ามาเนี่ย เราก็ยังต้องใช้รัฐธรรมนูญนี้ตราบเท่าที่ยังไม่ได้ยกเลิก
ยังไม่ได้แก้ใช่ไหมคะ
เพราะนั้นโอกาสที่คุณประยุทธ์จะกลับมาเนี่ยมันสูงมากอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
แต่มีคนเขาบอกว่าอาจารย์คุณเอกประยุทธ์น่าจะรู้ตัวเองเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเสียสละอย่ากลับเข้ามาคำถามสุดท้าย
ครับอาจารย์ครับ
เขาบอกว่าที่เขาต้องแก้รัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างขึ้นมา ตามข้อเสนอแนะของคณะรัฐประหาร
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันคนที่ต่อต้านไอรอก็บอกว่าก็ต่อต้านรัฐธรรมนูญที่ร่างจากการอุดหนุนของโซรอสเหมือนกัน <laughs> อาจารย์เอายังไงดีคะสองอันนี้
ผมผมเอางี้นะฮะอาจารย์ผมเนี่ยเป็นคนที่ติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดมาก
ค่ะ
ในเรื่องของการประท้วงตั้งแต่ที่ธรรมศาสตร์ที่สนามหลวง
อ่าวันที่สิบเก้า
ผมผมดูทุกนัดเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วที่ดูด้วยความสนใจเพราะว่ามันมีประเด็นข้อเรียกร้องที่ต้องการแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ปรากฏว่าเราต้องการรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำแล้วมันเสียหายมันผิดพลาดมันไม่ดีตรงไหนก็ปรากฏว่า พอไปถึงลึกๆจริงๆเนี่ยมาประเด็นที่สามเวลานี้ก็ชูสามนิ้วเนี่ยมันมาเรื่องสุดท้ายอย่างเดียวเลยครับ
อ่า เป็นเรื่องสถาบันไปแล้วไม่ใช่เรื่องพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เรื่องรัฐธรรมนูญ
ผมเลย ครับ ไม่ใช่เรื่องรัฐธรรมนูญเลยเพราะนั้นผมเกรงว่าแม้ว่าเราจะรับรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ไม่จบครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขายกไปชัดเจนนะคะ
ครับครับอาจารย์ครับ
เราได้ยินแล้วนะคะว่าเรื่องที่เขาเรียกมาสามเรื่อง มีคนของเขาพูดว่าถ้าจะให้เบาเบาได้คือยกเลิกอันที่หนึ่งคือพลเอกประยุทธ์ลาออกยกเลิกอันที่สองคือแก้รัฐธรรมนูญแต่จะไม่ยกเลิกอันที่สามที่เขาเรียกว่าปฏิรูปสถาบันส่วนปฏิรูปหรือเป็นปฏิปักษ์คุณผู้ชมพิจารณาเองนะคะเดี๋ยวเราเจอกันเรื่องของช่วงดีมากค่ะ